เพลงทำนองหลองน่าน
พี่ไก่กินข้าวยังกินแล้วค่ะพี่ไก่กินก๋วยเตี๋ยว
กินยอดมันอีกอะ
กินยอดมัน <laughs> ก็เรียกไม่เรียกสวัสดีพี่อสุธีนากบนะเจ้าสวัสดีนะคะ
โอ้ สวัสดีเด้อครับ
คุณจำลองศรีนออันนี้ลูกศิษย์แม่ครูวันไหน
อ๋อมันเป็นปี
นะอีกอะ
จุ่มนะ
ฮะ
มันเป็นปี
มันเป็นปีจุ่มนะ
ปีจุมกะ
มันเป็นปีมันจะปีสติงเหรอ
อ๋อ
เงี้ยวเงี้ยวเสร็จแล้วก็ไปต่ออือ
มาจัดมาได้หมดนี่ละ
ได้หมด
อ่ะใส่มาเลยปีกับปีอย่างกับอย่างก็ได้เนาะได้ทุกอย่างวันนี้มีหลายระบบ
เอาหมอน ปีก็ได้หมดนะเจ้า ซอ
หัวขี้กำเนี่ยเดี๋ยวนี้
กำเดียว
จ้ะ
ไปเลย
เอาเลยเหรอสวัสดีเฮายังบ่หนีไปไหนจะเฮอเอาใจวงไงพี่น้อ
เดา น่าจะแม่น
ง
FC เมืองน่านเดี๋ยวรอเมืองน่านทิ้งท้ายนะคะเดี๋ยวซอเมืองน่านทิ้งท้ายเจ้า
นี่ล่ะ ฮะ วันนี้ตึงบ่ได้ขัดข้องจะโซหับตอนเฮอได้ม่วนใจ วันนี้ตึงบ่ได้ขัดข้องจะโซหับตอนกะเฮอได้ม่วนใจ เพราะว่าปากันมาไล่สดได้ยินกันหมดทั่วประเทศไทย นอเจ้าแม่นายห้องก็อยู่ไกลแถวไต้หวันญี่ปุ่น
มาเลเซีย
อะ
สิงคโปร์ใน FC พี่น้องวิไลพี่น้องวิไล <laughs> พี่น้องลงนะ
พ่องก็อยู่มาเลเซียอินเดียไต้หวันได้มาปะกันพ่องไปบุกบุญทำมากล้าขายจิตใจอบอุ่นมาฟังเสียงซอกะตึงว่ามวน
มาได้กินข้าวจ้ะเจ้า
แต่นาก็ขอขอบคุณว่ายังความเมตตาที่เปิ้นได้มาฟังเฮาตึงมวล
ก็ ขอขอบคุณสำหรับเมตตาที่สละเวลาอ้อนหามวลละ
มันฟังได้หมดเหรออยู่ไหนก็ฟังได้หมดเนาะเล่าไก่เล่าเป็ดที่ไหนก็ได้หมด
FC ของเขามาขอลองนานกำเดียวลูกจ้านจัดตามคำขอกินเข้ากันหรือยังเจ้า หมู่เฮามันเมาจ้อยเมาซอ นอเตื้อนอบ่ได้กินข้าวนอเจ้าขอปอเหียก่อน
มาได้กินข้าวกี่ก๋วยเตี๋ยวไป8ถ้วยมาได้
ว่าอันสะนาสะตา สองอีกอะ
มากินข้าวมากินก๋วยเตี๋ยว
ก็ขอขอบคุณและพี่น้องตั้งหลายตึงยิ่งตึงใจคนแก่คนเฒ่ากำเดียวดึกมา แล้วเล่าหมู่เฮาก็มาซอลองนาน
ครับผม
ฮือฟัง จำเป็นได้ฝากได้ฟังจะจวนสิ้นดำไอเขาปัดออก
เดี๋ยวซอลองน่านมาเดี๋ยวซอสีเลเมาจะเจียวกระเป๋าเอาคนสองล้อ
เจ้า พี่ไก่ขอเพลงฟ้าสางที่พะเยา
อ๋อ
ค่ะ
อู้กันเตื้อกำถามกันเตื้อน้อยอย่ามองตามก้อยเนื้อพี่น้องต่างลายเปิ้นซอเฮาก็ได้ซอห้องกะมาลอเจียงแสนเจียงไห้ ปี้ไก่อยู่แผวปี้ชัยยังม่วนอกม่วนใจ๋ได้มายื้อมาส่อง
อันนี้ผู้อุปถัมภ์รายใหญ่
โอ้ รายใหญ่ สปอนเซอร์รายใหญ่
สปอนเซอร์รายใหญ่เจ้า คุณละอองดาวเนอะ
คุณละอองดาวเป๋นจาวบ้านหยัง ซอหื้อฟังเป๋นจาวบ้านสีเตี้ย
บ้านโฮ่ง
ละปูนมีงานจัดเจีย เกยไปเหียเตี้ย ม่วนไปม่วนบ่
เจ้าก็ไปเหียเตี้ย
ก็ไปเหียเตี้ย
ด้วยกั๋นนะ
แต่เนาะ ขอบคุณปี้น้องตี้มานั่งรอ ซอหมู่เฮาตึงหมู่
ก็มีก๋านมีงานก้อยเอาไปจ้อยซอ มันก็ม่วนเปิ้นเนาะปี้น้อง
เอ้ย
เจียงใหม่ของเฮาบ่หื้อเปื้อนป้อง เอาอี่น้องเข้าไปขับขาน ขอบคุณและปี้น้องตึงหมู่ คุณป้าคุณปู่ตี้มาแอ่วในงานเนาะ ปี้ในซอออนไลน์เอาใจ๋ทุกท่าน
บ่าเดี่ยวนี้อะหยังก็ออนไลน์หมดเนาะ
แม่นเจ้า
เฮียนก็เฮียนออนไลน์ เตศน์ธรรมก็เตศน์ออนไลน์
ขอบคุณรางวัลป้อจ๊ะหลองชัยตี้ปันน้ำใจ๋ขึ้นมาดังอั้น ขอขอบคุณคุณป้อแถมนั้นตี้ปันรางวัลหื้อ 100 บาท แต่เนาะไอ้สุรพลว่าอย่างใดหนอ ไอ้ก็รอเปิ้นเอามาฝาก
ไอ้สุรพลเปิ้นมีน้ำใจ๋ อย่าปันมาลัยหื้อนายน้อง
หื้อมาลัยน้ำใจ๋เนี่ยได้หา โอ้ คุณไอ้สุรพล
พร้อมเพย์มีเลยครับผม
น้องปักหมุดไว้พร้อมเพย์เลยนะเจ้า
วันนี้ยังซอไผบ่ได้ขัดข้อง ก่อนว่าจะส่องปันมาลัยน้ำใจ๋
เจ้า
081
เจ้า
468 987 สำเร็จก็โอนไปในเจ้าแม่นายธนาคารกรุงเทพกรุงไทย บ่ต้องได้กึ๊ดสักอย่าง
กดพร้อมเพย์เลย
พร้อมเพย์
จ้ะ รอโทรหาจังซอจีบกันเนี่ย
โอ้ ได้ได้
ถ้าว่าเล่นบ่ได้เลย
081
เจ้า
468 7987
Yes
โอนมาเลยสันทรายดอยสะเก็ด สำเร็จ คือได้มีโจค
ก่อนเนาะ
มีใจ๋บ่ว่าคุณป้อเจ้าฉลองชัย เปิ้นยังปันละน้ำใจ๋มาลัยมาหมอ
ถ้าบุญเฮานัก ถ้าบุญเฮามีร่างไปซอตี้เจดีย์แม่ครัวแถมครั้ง
โอ้ย ไหว้สาเจดีย์แม่ครัว
สมัยละครซอ
แต่ว่าวันซืนเนี่ยครบรอบอะ
กะ
เออ
เฮาบ่ได้ไปอย่างนั้น
ครับ
เพราะเจ้าบ้านโควิดก็ลา
เออ แม่นนะครับผม
วันนั้นไปซอแต่เฮา กู้เฝ้าไปเล่นว่าอย่างใด
หมา
เนาะ
กับภาพบอลตอง
ปี้นำเฮาไปเล่นหมาคนคำนี้ก็ไอ้ปี้
แม่นแล้ว เนาะ เป๋นละครซอ
ละครซอไปแหมรอบก็ได้เนาะ
ครับ
ปี้นางเนาะ
แม่นละ
มีการมีงานเฮาก็ไอปะกัน คนฟังคนแก่คนเฒ่า ไอ้สุรพลขอขอบคุณเจ้า
ครับ
กำเดียวไอ้เบาเปิ้นจะเอามาฝาก แต่น้อค่อยขอขอบคุณ FC แฟนซอพ่องมานั่งรอพ่องมานั่งแอ
เพราะว่ามันเป็นยุคสมัยออนไลน์บ่เหลือน้ำใจก็ตึงง่ายล้ำ
ว แม่นขนาดน้องกึดเติงหาไอ้น้องยังโทรหาไอ้ผ่านโทรศัพท์
อ๋อมันต้องโทรก็ได้แชทมาเลย
อีปัดน้ำลายสะเด็นสุดเสียน
เขามาตุ้มมากำมันง่ายล้ำตันอกตันใจมันเป็นสมัยโซเชียลเน็ตเวิร์ก
โซเชียล
เขาจะนั่งเติกอยู่ที่ไหนต่างใด
แม่น
ในเจ้าแม่ในบ่เหลืออาแฮมไอยังได้ยินแถวต่างประเท
อ่ะเฮียมนี่บ่ได้นะ
ศ ก็ได้ยินบ่ได้
เฮา
เนาะ
โลกยุคใหม่
เฮามียุคใหม่เปิ้นหูติบตาติบ
สบายเพีย เจ้า
เทคโนโลยีฮิปอย่างก็ใจได้
อ๋อ
บ่ว่าอยู่ละปูนเจียงใหม่ภาคเหนือภาคใต้ฟังซอได้กูตี
เฮาเก่งหน้าจอเอาใหม่เอาแบบสบายสบาย
เนาะ แต่นะฟังซอในวัด
เจ้า
ฟังซอในวาฟังในห้องสุขาตดปูดปูดปาดปาด
ฟังซอแถวสุขามันเป็นอย่างใดจ้าย้ำที่ไทยเนาะไม่กกปากเนาะ
มันม่วนอย่าไม่โกกปากก็มีฮะ
กกปาก เอ้ยพอ
มันเหลือไปปล่อยก็นึงว่ะ
นักแก่เลย จะเอาปันเฮอปุยฝะเข้าใจเลย
ไป
เปิ้นจะได้ปันรางวัลน้ำใจ
เรียกปุยฝ้ายได้ยินเนาะ
สุรชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้สีสะเกตเปิ้นจะปันอย่างใด
เดี๋ยวถามเพื่อนเด้อเดี๋ยวถามเพื่อนเด้อครับผม
นอพี่เนเลขพร้อมเพ
เดี๋ยวไออ่านให้
หนูเขียนไว้ข้างล่าง
เขียนข้างล่างนะครับติดปักหมุดพร้อมเพย์คือ
ค่ะ
0814687987 ครับ
ค่ะค่ะวะไอ้ขอบคุณหลายหลาย
นี่
ยิ่งใจฟาร์มหมูป่า
ฟาร์มหมูป่า
จะปั่นเฮือตัวน้องละฟาร์มหมูป่า
โหมีหมูป่าด้วยกัน
FC ศรีสะเก
เอาบนมีศรีสะเกษเนาะ
ษ เจ้า แถมกับ FC ศรีสะเกษอีสาน เว่าน้ำกันจะปั่นรางวัลหลกเบา
เขาจะเว่าน้ำกันว่าอีสานว่าเหนือม่วนลำม่วนเหลือคำนี้
ม่วนล่ำม่วนเหลือนี่เปิดว่าได
ม่วนอีหลี
ม่วนอีหลีแหละ
แม่นะกะม่วนอีหลีเนาะ
ม่วนคักคึกคักเนาะคึกคักเนาะวะ
เขานี่จะเว่าจังสี่
เว่าไหนพี่พอหน่อยเหรอ
พี่นี่ก็ยังมาเข้าใจ
เว่าไหน
อันเว่ามาใจไปเคี้ยวเว่าสูจะไปมาอูเหงาว่าจะเป็นอย่างไร
อ๋อ นึกว่าเคี้ยวเบาเองเนาะ
ในเจ้าแม่ในอันเว่าหลายๆนี่คืออูมากมากเอีย
ฮะ อ๋อเบาหลายๆอ๋อไม่ใช่เคี้ยวเบา1
ไม่ใช่เคี้ยวเว่านะ
2 4ฮะ
เว่าอันนี้เต็มปากอยู่
อ๋อเต็มปากอยู่
เคี้ยวยังบัดตันเว่าเคี้ยวยังบัดตันคอน
อ๋อ เจ้า
นอนเนี่ยอย่างก็ได้เนาะ
น้อยอย่าง
เขามาคดเข้าไก่ จะได้มีก็อย่าง
ไอ้ป๊อบกว่าจะปานฮะ
นะ
ใจกัน
แต่รอ บ่ต้องมากึดมารอกำเดียวเปิ่นปอจะตึงโอนมาเต็มที่อย่า
ไอ้ป๊อบรุ่นปีไฟคำถ้าถูกรางวัลจะปันฮือหลายร้อยแต่ยัง
เอาเปิ้นล้อถูกหวย
รอถูกหวยโอ้
ลำเดียวแล้วมันซื้อหวยแล้วยัง
เฮ้
ซื้อแล้วยังถามก่อนนี้
จะปั่นหมู่เฮาคน400-500สาวน้อยคือไอ้ป๊อบพัดสัน
ครับ
แต่ต้องมีข้อแม
หยาง
่ ก่อนที่พี่เขาจะปั่นรางวัล
เจ้า
นาหนอปีนั้นถ้าปั่นรางวัลป๊อบทัดสันจะฝากรางวัลแต่ไม่ได้เด้อพ่อบัตรซื้อหวยเด้อ
ฟังหยัง ล้อถูกหวยแล้วหวยมีไหนบ่หูยังบ่หูเตื้อ
ยังไม่ได้ซื้อแต่นะโอ้ย พี่ยิงเวียงป่าเป้าเหมือนกัน
ครับ
ไอ้หนุ่มหนุ่มนิ่มอย่างอันหน้าแดงแสงแก้วมาแซวพี่จัน
ครับ ครับ
เสื้อจ้างซองงามซื้อเจ้าไหนน้องเบา
วันนี้เสียกระเรืองเสียกระเรืองนี่ซื้อจากงานหัตถกรรมเจ้าเขา
แถมกำหน้าก็งามเสื้อก็งามซื้อตี้ในกันหน้าแดงโต้งเข้าต่อ
อันนี้เป็นฝีมือหัตถกรรมเจ้าเขาไอ้ไปรับเมาบะเดี๋ยวนี้ลายล้อ
น่าเป็นเม็ดเป็นหน่วยเนาะปุกลุกปักลักอันนี้แกนใหญ่ละเพื่อนในตั้งรูปน่ะ
นี่ ไม่ใจแย่นะมันลูกตุ้มอย่า เอาบะเดยมาห้อย
อ๋อ
แล้วเอามาปักเป็นสาย
อันนี้นะ
ฝีมือเจ้าเขากันเลียง
งามเจ้าหน้าแดงเหมาะเนาะ
เฮาก็มาสืบกันไป ในเจ้าแม่นาย จะได้ขายควายแลกซื้อเสื้อเหียกาโอ้แป้งนะ
โอ้แปลงขนาดเนาะหลายหน่วยอันนั้นตั้งรูปนี่อย่างมันใหญ่ละเปิดแกนรูปนะ
แป้งนะ อันนี้มันบะเดยมันปองเพราะว่ามันเป็นของเก่าโบราณ
อ๋อ
หัตถกรรมของคนแก่คนเฒ่า
เจ้า
ซื้อมาเหมือนแล้วเล่าเพราะว่าเจ้าเขาว่าเจ้ากะเรียงเนี่ยเนาะ
เจ้าแม่นแม่นแล้ว
ในมือเป็นหัตถกรรมเอาเป็นงานฝีมือ ก็คือของคนตึงมุง
ว่าเป็นแบบหัตถกรรมมีคุณรางวัลลาวันติดตามแต่
ขอบคุณคุณราวันด้วยนะครับ
แล้วไอ้ศรีสะเกษยังเป็นเรื่องกันนะเปิ้ลยังหาแซ่บเหรอ
เดี๋ยวก่อนกลับเปิดขึ้นอยู่เต็กพิษเต็กถูกกันหมู
เต็มใจเจ้าพ่อเจ้าแม่ ก็จะแวะเข้ามาฟังกัน
ครับ
สุรพลก็ว่าเป็นไอ้เบา
เป็นห่วงแหละ
ก็จะกีบปานเต้าใดแถมกำ
เดี๋ยวกัน
เปิ้นว่าสำโกดบ่ตัน รางวัลเปิ้นมาปันมาฝากหันมาละ
เป็นห่วงเปิ้น
มาแล้วอันนี้ของไผ่บะหุนเด้อ
เอาละ
มาละ
เอาไผ่บอกมาเลย
ก็บาเดียวได้รางวัลพร้อมเพย์ ก็จะเต้หนูจะไม่พูดมาก รางวัลก็เปิ้นเอามาฝาก เดี๋ยวจะได้เอิ้นบอก
กี่บาทกี่บาท ไอ้ห่าเอ้ยห่าจะมา
แถมกำก็บาเดียวเปิ้นปั่นรางวัลอีน้องไฟคำเจ้าก็ตึงบ่บอก
น้ำใจพี่น้องกว้างเหมือนทะเลเปิ้นโอนพร้อมเฮ บาเดียวกี่ล้อ
เจ้าอันนี้เป็นของไอ้สุรพลหรือว่า FC ศรีสะเกษนะเจ้าหรือว่าของไอ้ประภาสารนู้นนะ
ถือเป็นเงินกอมเงินย่อย
เจ้า
หมู่เฮานี่ขอบคุณหลายๆเปิ้นโอนมาเป็นก้าขันตั้งขอหน้าใดมังข้างและอยู่ดีสบายนายเจ้าแม่นายปลอดโรคปลอดภัยอันตรายทุกอย่าง
เจ้า เจ้าเราต้องรอ
เอา รออะไร
ในหุ้นวะในห้างว่าไผ่เดี๋ยวจะปั่น ที่ปั่นรางวัลเขาเนี่ยแหละ
เขาจะขอขอบคุณเอาเป็นทูลก้าน้ำมัน บุญสำคัญว่ารางวัลปั่นให้ขออย่าได้เจ็บขออย่าได้ร้ายขอนี้ได้ท่านอยู่ดีมีโจ
แม่นแล้วปั่นก่อนเพื่อเปิ้ลเนอะ
ขันนี้น้ำอกน้ำใจเปิ้นได้โอนพร้อมเฮฮือเหมือนน้ำทะเลมาตั้มมาเตือม
ก็ขอขอบคุณที่ตั้นปั่นรางวัลเพื่ออยู่ม่วนกินหวานจื่นจอย อ๋อโอเคเจ้าของไผ่บะฮูเจ้ารายงานตัวกำเนิด
รายงานตัวด้วยนะครับ
วันนี้ฟังซอฟังจอยสาวน้อยเปิ้นก็เอามาปั่น ก็จะปั่นละฮือลูกฮือเต้าตั้งนี้ต่อไปอยู่ม่วนกินลำนอพี่นี่เปิ้นเป็น FC ติดตามตลอด
วันนี้ยังคอยได้มาแมะมาแฝงคุยฝ้ายเนี่ย
น่ะฝากตัวฝากแกอุด
เหมือนลำได้
เมินเนาะ
ห่ำรางวัลเนี่ยนะ
แล้วคุณนิตยาขอยกมือสาแถว FC เมืองนอกมาเลเซียคนเข้าคนออกแล้วรางวัลที่เปิ้นเอามาฝาก แถมกำขอขอบคุณว่าคุณลาวันน้าแดงคนงามอดุลก็มวน
คุณนิตยาจากมาเลเซียยังเป็นกองเชียร์ปุยฝ้ายอีน้อ
อันนี้บ้านเฮานะเจ้าคุณ
ง
นิตยาเนาะคุณแสงเดือนวงตันด้วยเนาะ
มาเฮอได้คัดได้ของ พี่น้องม่วนสุขเสถียร ยังมีกับพี่น้องมานักห้องกับมาตักนักก็คู่คุณแจงเดือน
ศรีสะเกษปั่นมาแล้ว
เฮ้ยเจ้าแม่เนือนเฮาบ่ลืมบ่เลือนจากศรีสะเก
FC ศรีสะเกษปั่นมาแล้วฟาร์มหมูป่าเลือดน้อย300
ษ
บาท
ศรีสะเกษป้อเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงฟาร์มหมูป่า
ฟ้าหมูป่าเมตตามาปันให้ขอนาบุญจูงปิกบอกไว้ เพื่อได้เจริญรุ่งโรจน์
Yes
นายมอน
หมดแล้วแหละไอ้อ๋อ
สุขเมื่อยามตื่นสุขเมื่อยามนอนเพื่อได้ถาวรเจริญยิ่งยิ่ง
ใช่
โย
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 เจ้า ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ
เพลงมันหมด
เพลงมันหมดไปก่อนนะ ต่อล่องน่านอยู่นะเจ้า
ล่องน่านอยู่เนาะ
ขอบคุณนะคะ FC ศรีสะเกษ ฟาร์มหมูป่าเลือดร้อย ปั๋นมาแล้ว 300 บาทนะคะ ขอบคุณไอ้บ่าวเนอะ
เปิ้นว่าเป๋นส